โอเคครับผม สวัสดีครับ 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 แล้วคุณก็อยู่กับผมอีกครั้งนะฮะ เอ เค เอ มารุแล้วก็อยู่กันในเกม Sunset Overdrive นะทุกคน ใช่ มันก็เป็นเกมที่เก่ามากแล้วแหละ แต่ก็ไม่รู้มันเล่นยังไงนะ แต่แบบดูจากเนื้อเกมแล้วมันเกี่ยวกับซอมบี้แล้วแบบมันเป็นเกมที่แบบเออน่าเล่นอ่ะ ผมก็เลยลองซื้อมาเล่น ไม่รู้มันเล่นยังไงเหมือนกันนะ อาจจะเล่นไม่เก่งมาก แต่ก็เพื่อเป็นการรอช้าไปชมกันเลย วู้ โหมาในฉากแรกว่ะ ซอมบี้หน้าตาอย่างเงี้ยเนี่ย มันเหมือน Left four Dead เลยปะ <laughs> เอ๊ะ นี่ตัวหน้าปกเลยนะ ไม่รู้เป็นพระเอกหรือเปล่า เฮ้ย ดูมือไม่ดิทุกคน โคตรเฟี้ยว มือเป็นรถแทรกเตอร์เหรอ รถอะไรวะ เอาวะ มา เฮ้ย เราได้เล่นเหรอ อ๋อ อะไรอะ F เฮ้ย F เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮู้ฮู้หมุนหมุนเฮ้ยเอ้ยเอ้ยอย่านะ อย่าเข้ามา เอ้ย หมุนนะ อันนี้อะไรอะ spacebar โอ้ โห คนเลยโดดสูงเกิน ปั๊บ เออ เอ้ย ยา เก็บก่อน เอ้า ไม่ใช่ยา คืออะไรอะ เออ โดดดึงดึงดังดัง
Gotta get home.
แย่เลย ที่พักเหรอ My get home ไป let's go แล้วจะไปไงอะ ไปไงวะ อ๋อ ก็บอกอยู่ดิ ใช่ปะ ทางไหนอะ อ๋อ ทางนู้น ขึ้นอีกได้ปะ อ๋อ ก็ขึ้นได้ดิ มันก็ปีนได้เรื่อยๆอย่างนี้นะ ปะ ปีน เอาไม่เห็นปีนได้เลย อะไรวะ อ๋อ นี่นี่ เออ ตก <laughs> โอ้ย มันเป็นเกมแบบว่าเหมือนคล้ายๆ free running อยู่ดิ เออ ไง
Gotta get creative here.
บ๊อบ เฮ้ยเฮ้ยดูดิ มันมีตัวอะไรบินด้วย เฮ้ย อย่า อย่าเข้ามานะ หมุน หมุนโชว์ไปหนึ่งที ปุ๊บ อะไรอ่ะ เอาตกตาย <laughs> อะไรอ่ะ ต้อง spacebar แล้วก็ F เหรอ อ๋อ มันเร็วได้แค่นี้เหรอ ยังมีเร็วดิ่งปะ <laughs> ชิบหายตาย ตายเลย <laughs> อืม เออ แล้วไงอ่ะ F S F S S ไม่เห็น ไม่เห็นกลับไปเลย F S อ๋อ แล้วต้องกดทั้งสองปุ่มเลยเหรอ เออ เออ เอ้า ยังไง <laughs> ฟิว อ่า เปิดประตู โอเค เอาชิบหาย ประตูเข้าไม่ได้ ผมมาไล่ตัวใหญ่ ก็มาดีครับ โอ้โห โอ้โห ไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนไม่ธรรมดาว่ะ ยังไงอ่ะ
Gotta move.
ต้องไปทางไหนอ่ะ เออ ขึ้นบน ลงล่าง อันนี้ก็ต้องขึ้นบนอ่ะเด็ก แล้วก็ซุปเปอร์จัมป์
Over here! I got a gun!
อ้าวโดนลากไปแล้ว จากนั้นปืนก็เป็นของเรา หน้าตาปืนแม่ง เชด เฟรมมิ่ง เฟรมมิ่งอะไรอ่ะ อ่านไม่ทัน
I'll remember you, guy I didn't know.
เออ ยิงโห
Now let's get busy.
โห โห อะไรวะ
I think I'm getting the hang of this.
ฟิว ตก โอ้ย เล่นยากอยู่เด้ ฟิว โห
Stay off the ground.
โอ้ย โอ้ย เกมมัน เกมมันเมาส์โคตรเร็วเลยทุกคน <laughs> อันนี้เล่นใน พี ซี นะ เออ ยิง ยิงกระหน่ำกลับ มันต้องแบบให้ฆ่าใครปะ เปล่าจบแล้ว เออ มา เดี๋ยวเจอพี่บิ๊กแล้ว มาเลย
This guy again.
ปรับปรับ โดนปะวะ
Okay, do this. Stay above.
ยังไงอะ ไม่ต้องเดินไปไหนเลยปะ วู้ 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 หมุน หมุน วู้ โดนปะโอ้ย โอ้ย โอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ
Stay off the ground.
วิ่ง วิ่งหนีแล้ว ปุ๊บ ไหนอะ อยู่ไหนละ อืม อืม ดูตัวมันแตกดิทุกคน
Stay above.
ปั๊บ อ๋อ ไม่แตกเหรอ เออ เออ ยิง ยิง เฮ้ย ไปด้วย ไปด้วย ไม่เดี๋ยว เฮ้ย จบแล้วเหรอ เราตายเหรอ หรือเราชนะ อ๋อ มีคนมาช่วย ลุงช่วยด้วย เออ ภาพสวยนะทุกคน ไปเล่นไปเกมมันเก่าก็จริงนะ แต่ภาพมันสวยมากเลยอะ เอาแล้วซอมบี้ตามไปแล้ว แล้วเราอะ
Thanks, old guy.
มันแบบมันวิ่งเร็วกว่านี้ไม่
Okay, finally I can go home.
ได้แล้วเหรอ ตดแล้วปะ มีสปรินต์หรืออะไรไหมอะ ปุ๊บ เฮ้ย ยาปะ ที่จริงไม่ต้องเอาก็ได้ อ๋อ กดผิดกดผิด เออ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  ยา โอ้ยชิบหาย <laughs> เฮ้ย เข้าบ้าน เข้าบ้าน เออ ห้องว่ะ โห ทุกคน เต็มเลย อะไรอ่ะ อยู่ดีแบบมันเปิดเนื้อเรื่องมาก็คือแบบซอมบี้เต็มเมืองไปแล้วอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นพระเอกปะของเรื่อง ทรงมันได้อยู่นะ South Studio อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นสปอนเซอร์ของเกมนะ Sunset Overdrive อะไรอะ Don't be late สามชั่วโมงก่อนหน้านี้เหรอ อะไรงานเปิดตัวน้ำส้มเหรอ <laughs> ไม่ไม่น่าใช่นะ อะไรอ่ะ โอ้ยจังหวะมันมันเด้ อ๋อไว้เอกเราเป็นแบบไอ้นี่ ฟิสโตอะไรอ่ะ
Yeah.
ฟิสโก้เหรอ
Yeah.
ชื่อน้ำเหรอ ฟิสโก้
On behalf of Fizco, I just want to say we are very excited to share our new energy drink with the rest of the world in just a few short weeks.
มันเป็นน้ำ Energy Drink เหรอน้ำแห่งพลังว่ะ
But tonight is all about you, Sunset City!
ฟิสโก้เนี่ยนะ
All right!
เอาจริงไม่รู้ หรอกว่าพูดอะไร
Enjoy being the first people on the planet to drink
<laughs> โอ้ แต่ดูจากสภาพแล้วเหมือนมันเปิดตัวน้ำฟิสโก้ที่มันเป็นแบบ
Overcharge!
น้ำเอ่อ Energy Drink เหรอ น้ำอะไร โอ้โห ไอ้นี่ น่าโดนกระทืบมาก เอาว่ะ กินกันเป็นเหล้าเลย แต่รู้สึกเมืองนี้แบบ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ <laughs> มันเล่นเกมตัวเองเหรอ เกมของเกมมันเอง โคตรเฟี้ยว
Get off me!
เออ ออกไปจากชั้นนะ
Weirdo!
เป็นอะไรหรือเปล่า
Fuck?
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ย ทุกคนมันกลายร่างว่ะ เอาว่ะ ตาแรง
Back, man.
เข้ามาเลย เยอะ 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 เอาว่ะ อะไรวะ หนีมาเรื่อยๆเหรอ แล้วก็เห็นว่าเมืองแบบว่าไฟ เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ policy อะไรอ่ะ อะไร home นะ เมื่อกี้ ที่รถมันเขียนอ่ะ get home ออก get home แล้วมันก็ตัดมาภาพไอ้นี่ป่ะ ตอนเรามาเล่นแรกๆ ตอนแรกเลย สิบเจ็ด day ต่อมา
No more job, no more uniform.
customer เหรอ เฮ้ย แต่งตัว ไม่ธรรมดาว่ะ โอเค ทุกคนบอกว่าแต่งตัวสักแป๊บนึงแล้วกันนะ เออ โอเค โอ้โห พระเอกนี่กินแบบ เบียร์วะทุกคน <laughs> เยอะโห กินเยอะเกิน ไม่เอาว่ะ รู้ดีนักนะ จังหวะนี้บุกเข้ามาละ เฮ้ยเอาว่าลุงคนนี้มาช่วยอีกแล้ว Water เหรอ
Follow me.
อย่าตามฉันมา <laughs> เมื่อกี้รู้สึกเหมือนมันลื่นปะไม่ไม่ได้เหมือนโดน ยิง
Who are you?
I'm Walter, the guy who just saved your ass.
ยังไง I'm water
There's still a few survivors left in the city,
ฉันคือน้ำไม่ใช่
but not for long.
<laughs> ฉันชื่อน้ำ เฮ้ย
Take this.
ฉันชื่อ Water ไงต่อมันให้ทำอะไรอ่ะ คุยคุย
Watch it! They followed us.
The โอ ดี เหรอ
They're all yours, kid. Show me what you got.
วีคือ อะไร อ๋อ
What do you mean, show you what I got?
ตีเหรอ
Help me!
โอ้เหมือนมันตียากจังวะ เออ
Nah, you're fine. Keep it up.
จะตายเนี่ย
Quit judging me and help!
เออ โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บ
Not bad, kid.
นี่ตกไปแล้ว
Meet me at the basketball court.
Why? So you can silently judge me some more?
อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้คือ home ใช่ไหม ดูในแผนที่ทุกคนเห็นไหม สีฟ้าฟ้าหรือเปล่าวะ ไอ้ลุงนั่นไปไหนแล้ว อ๋อ แต่เราอ่ะต้องไปที่นี่เหรอ ใช่ไหม อะไรอ่ะ ก็มาแล้วนี่ไม่เห็นมีอะไรเลย
What is this, a test?
จะ เทสเหรอ
Damn right it's a test. I met other survivors like you.
เฮ้ย
They were more trouble than they were worth.
หยิบบาสได้ปะ
That dead body over there? That one of them?
ให้ทำอะไรอ่ะ
Hey, dead guy. What am I in for here?
Break open that crate.
อ๋อ spacebar แล้วก็ V
Pick up the gun.
โอ้พระเอกเรามีพลัง เฮ้ย อะไรอ่ะ อาวุธใหม่เออ
Now, switch to your new gun.
สนุกกัน
Uh, how do I do that?
เอ๋อ๋อ กด Q เพื่อเลือกอาวุธเหรอ หมายเลขสอง ที่จริงกดเลขเลยได้นี่ เนาะหรือไม่ก็ใช้
That was the test? <laughs> I fucking nailed it!
โอเค เก็ตละ แล้วไงอ่ะนี่ทำอะไรอ่ะ
Wait here.
โอ้ย เล็งได้ปะเฮ้ย กดคลิก
Get ready to shoot some O D.
ขวาเล็งเหรอ
Yeah.
อะไรให้ทำอะไร อ่ะ
O D?
ลุง
Overcharge drinkers.
ฟิว
My partner Floyd says drinking overcharge caused their endocrine systems to go into overdrive. I'm gonna throw some overcharge onto the court. Get ready for the real test.
โอเค เรียวเทส ให้ฉันทำอะไรเหรอ
The O D are addicted to that stuff.
โอ้ยปาน้ำมาแล้ว
They'll be here quick.
ไอ้นี่มันถังน้ำไอ้ฟิสโคปะฟิวยังไงอะเฮ้ย
Here they come.
เฮ้ย เดี๋ยวนะ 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 เออ แล้วไงอะ เอ้ย
Get on the fence, kid.
เก็บเก็บฟิสโค อะไรให้ดึงดัง ฟิว อ๋อ เออ เล็งดิเล็ง ชิวๆเลยนะ เออ เออ <laughs> เอ้ย ปุ๊บ พลิกพลิกล็อกดิจิตอลเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไปไหน ฟิว เออ ดูดดูด เร็วเร็วไปป่ะทุกคน อาจจะมึนหัวนิดหน่อยนะ เพราะว่าเอาจริงก็แอบคุมยากเหมือนกันเกมอ่ะ ตายหมดแล้ว นี่ ตายหมดแล้วปะ
You're still alive. Huh. That's a good sign.
ฟิว
Come on, kid.
ไอ้ come on kids ตามมาไอเด็กน้อย ได้เลยเพื่อน เอ้ย ได้ลุง ได้เลยลุงน้ำ <laughs> เลทุเล
Hey, where's the cops? The National Guard?
แต่จะตายแล้วนะ เลือดเลือดคือจะตายแล้วนะ
The news helicopters?
Wake up, kid.
ฟิป
Fisko controls everything.
ต้องสู้ปะไม่ต้องสู้หรอกเฮ้ยแต่สู้เราก็ได้
Can't we just call for help or something?
น้ำไอ้นี่ปะ
It's not that easy.
ฟาร์ม
Fisko cut off all communications outside the city.
แต่ฟาร์ม โอ้ยได้กล่องอะไรไม่รู้
But I have a plan.
ได้ยา กล่องอะไรอะเก็บเลย โอ้โอ้โอ้ตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย ไม่ได้เลยเลย ลุงลุงตามรอด้วย เอ๊ะเหมือนได้ยินเสียง ไม่มีโอเคป่ะป่ะป่ะ เออ shotgun ว่ะสิบแปดนัด แล้ว
Fizzco did this?
แล้วจะเอาออกไงอ่ะ
Not on purpose, but they're doing a hell of a job covering it up.
แบบว่าเรา จะไม่ใช้ของอ่ะ
Rest of the world thinks we're all dead from some kind of virus. Come on, we gotta keep moving.
ใช่ไหม ไม่เหมือนได้ยินเสียงอะไรวิ่งเลยวะหรือว่าที่จริงมันก็เป็นเสียงเดินเอ้ยเอ้ยลุง เออทำตกเหรอ พี่หิว ไงต่อฮะ นี่น่าจะโดดได้ว่าละ โอ้ยมันเป็นเกมแบบว่า เอ้า free running อยู่นะ ยังไงอะ
This here is Two Hat Jack. He makes weapons.
แจ็คเหรอ
You sell me short, buddy. I'm a master craftsman. I make unbelievable shit.
เฮ้ย
Go ahead, kid. Buy a weapon.
โอเคให้คุยเหรอ อะไรอ่ะ ซื้อของเหรอ อะไรอ่ะ เฮ้ย Weapon ปืนเหรอ นี่อะไรอ่ะ ปืนเหรอ อันนี้อะไรอ่ะโอ้โหปืนนี้เฟี้ยวจัด โอ้โห Gatling ดูสองแล้วเหมือน Gatling แต่ว่ามันเหมือนปืนฉีดน้ำ <laughs> อ่าอันนี้ก่อนก็ได้ ลองซื้อไปดู purchase เลย เออ ซื้อละ ได้แค่นี้เหรอ มีอะไรอีกปะแค่นี้เหรอ
Sprinklers take on a new...
อุ้ยเฮ้ย มันดูได้ ขอ ดูหน่อย
Sprinklers take on a new function in the apocalypse. Fill them with corrosive acid and watch enemies melt with...
ว้าว สวย เหมือนปืนแบบ
Freeze your enemies in their tracks with this bomb that releases a freezing mist in a small radius.
โอ้ my god lightsaber มี lightsaber ด้วย
You want more weapons?
เฮ้ย
You come back with more overcharge.
อย่า
Deal?
Come on. I want you to meet Floyd.
เขามองอะไรวะ ปั๊บ อะไรอ่ะ
Hey, who's this?
Our new partner.
Well, all right. My name's Floyd.
What?
Intruders!
อะไรเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เดี๋ยวนะ นี่เป็นสัตว์ประหลาดปะเนี่ย หรือคน เฮ้ย เอาว่ะฮาวจัด สครับเหรอ สครับชูเตอร์
Go on, kid. You know what you're doing.
เราต้องไปจัดการมันใช่ไหม
Who are these guys?
หรือยังไง
Scabs. Criminals who will shoot you for no good reason. Best way to deal with them, shoot first.
You realize that makes us the scabs of the scabs, right?
เอ้า ไม่ได้เหรอ
Just get out there and make sure you grind up high and bounce around. If you stand still, they'll murder you.
แบบว่าเข้าไปใกล้ๆแล้วสู้ได้ปะ
Hey, you gotta bounce and grind or they're gonna chop you up.
เดี๋ยวนะ เปลี่ยนปืนก่อนไหมจะตายแล้ว มา shotgun shotgun ปู้โดดมั้ยวะ ปุ๊บโดดปุ๊บโดด ปิ้ว ว้ายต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 าย
If you're on the ground, they're gonna wreck you.
ยิงยิงยับเลยนะ
Grind and bounce to stay ahead of their shots.
เออ เอาไป เออโดนด้วยเวย เออ
Get above them. Use the wires.
โอ้ยปนตังว่ะ โอ้ไม่ได้ไม่ปืนนี้ปืนนี้ดี
Hey, you gotta bounce and grind or they're gonna chop you up.
ฟิวเกือบตาย เก็บเก็บตังตังตัง หมดแล้วเหรอ ว้ายว้ายว้ายไอพวกเล่นหลังไหน
If you're on the ground, they're gonna wreck.
เอ๊ะ เออเล่นหลังเหรอ
Okay, kid. Come on back.
ฟิว เก็บตังค์หมดแล้ววะ นั่นนั่นนั่นเจอนะเหรียญหนึ่ง เหรียญหนึ่งก็มีค่า ฟิว กลับมาแล้ว เออ ผ่าน quest ละ
I'm gonna head out to the overpass. Put the kid to work.
Okay, I could use some more supplies. Head on down to the tracks. I'll explain on the way.
By myself?
Hey, I know there's some scary shit out there, but it's all in how you look at it. You tell yourself you're gonna have a good time, you'll have a good time. Am I right? But seriously, those motherfucking O D will tear you apart.
เอ๊ะ
Be careful.
เออเอาว่า mission complete ใช่ไหม part four four <laughs> โอ้ยยิ่งอ่านยิ่งดูโง่ไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเราก็ผ่าน mission แรกแล้วนะ โอเค ก็เออสำหรับ Sunset Overdrive นะ เออ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกัน ถ้าใครชอบวิดีโอของผมนะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆทุกคนที่คอยรับชมนะ แล้วถ้าใคร อยากดู part ต่อๆไปหรืออยากให้ผมเล่นเกมอะไรเนี่ย ก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย เจอกันวู้ <laughs>